ก็สวัสดี วันที่ 16 นะครับ เดือน 3 2021 นะครับ วันหวยออก ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้มี เหรียญไตรมาส 63 มารีวิวอยู่ 2 รุ่นนะครับ ก็จองข้ามปีมานะครับ เพิ่งจะได้กับเขานะครับ ล่าช้านิดนึงนะครับปลุกเสกวันที่ 7 นะครับ สำหรับใครที่ไปรับพระ นะครับ ที่โบสถ์ที่วัดนะครับ ก็จะได้ พระเลยนะครับ แต่สำหรับ ศูนย์จองที่ไม่ได้ไปรับนะครับ เขาก็จะส่งให้ ตามศูนย์จองต่างๆ ก็จะล่าช้านิดนึง ของผมตกหล่นมาเป็น เซต2นะครับ ไม่ทันเซตแรก เป็นเซต2ก็จะนานหน่อย แต่ก็ได้เหมือนกันนะครับ2ลุ้นไตรมาส63หลวงพ่อพัฒน์นะครับ โดยป๋องสุพรรณการันตีนะครับ ซีนเดิมๆมาครับมาลุ้นกันนะครับลุ้นแรกนะครับ วันหวยออกด้วยเหมือนจะได้ เนื้อดีๆนะเนี่ย <laughs> โอ้ยนี่ซีนแน่นหนาแกะไม่ออกเลยครับ นี่ก็เรียกแกะไม่มีสินนะครับ มาครับ เป็นเนื้ออะไรนะครับมีอยู่ห้าพิมพ์นะครับจะได้พิมพ์อะไร มาครับพิมพ์แรก ปึ๊บโอ้โห พิมพ์ห่วงเชื่อมนะครับ พิมพ์ห่วงเชื่อม เป็นทองแดงรมดำนะครับ ทองแดงรมดำพิมพ์ห่วงเชื่อม โอ้สวยอยู่นะครับสวยอยู่ ขอลุ้นเลขก่อนนะครับขอลุ้นเลขก่อน เป็นเลขอะไร หมายเลขอยู่ตรงไหนเนาะ หาไม่เจอนะครับหมายเลขนะครับเจอหรือเปล่า เนี่ยผมหาโค้ดไม่เจอนะครับอ๋อโค้ดอยู่ด้านล่างนะครับโอ้ย เราก็ลืมไปโค้ดอยู่ด้านล่าง3522โอ้ย3522เบิ้ล2ท้ายโอเคนะครับเบิ้ล2ท้าย โอเคเหรียญแรกก็โอเคแล้วครับ มาดูเหรียญที่2กันนะครับ มาครับ ลุ้นที่สอง ขอให้ได้เนื้อดีๆด้วยเถิดโอ้ยอะไรครับเนี่ยโอ้ยเสือคาบแก้ว เสือคาบแก้วนะครับทองแดงรมดำหรือเปล่า โอ้น่าจะเป็นทองแดงรมดำนะครับ ไม่แน่ใจเนื้อสัตตะหรือเนื้อ ชนวนหรือเนื้อทองแดงรมดำเดี๋ยวไปดูใบรายการก่อน หน้ากากน่าจะเป็นหน้ากาก ทองฝาบาท นะครับ โอ้ยอันนี้มีโคสาราด้วยนะ สาราร้อยปี โคสาราร้อยปีนะครับมีตัวอุตอกอุด้านขวา นะครับ มาดูรุ่นเลขกันนะครับรุ่นเลข เอ๊ะรุ่นนี้ ตอกเลขด้านไหนเนาะ หาเลขไม่เจอนะครับ อ๋อด้านนี้ ด้านนี้นะครับแป๊บหนึ่ง ซูมก่อน3371โอ้โห เบิ้ล3หน้านะครับ3371หน้ากากน่าจะเป็นหน้ากากทองฝาบาท สวยงามอีกแล้วเสมาเสือคาบแก้วนะครับ น่าจะเป็น เดี๋ยวขอดูใบรายการให้ ชัวร์ก่อนนะครับว่าเป็นเนื้ออะไร ไปดูรายการแป๊บหนึ่งใบรายการแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ ใบรายการนะครับเจอแค่ใบเดียวนะครับเจอแค่ใบ พิมพ์หงเชื่อมนะครับ พิมพ์หงเชื่อมก็จะเป็นทองแดง ลมดำ สร้าง 9,999 เหรียญนะครับ จัดสร้างเยอะพอสมควรนะครับ 9,999 เหรียญทองแดงรมดำ นะครับ ต่อมาจะเป็นพิมพ์เสมาเสือคาบแก้วนะครับ เสมาเสือคาบแก้วอันนี้ใบรายการผมหาไม่เจอนะครับ น่าจะยังไม่ปล่อยมาหรือเปล่า นี่ก็เป็นทองแดงรมดำเหมือนกันนะครับ หน้ากากทองฝาบาท จำนวนการจัดสร้างไม่แน่ใจแต่ว่า งานหน้ากากนี่ในหนึ่งลังนี่มีน้อยนะครับ มีแค่5เหรียญเองมั้งนะครับ งานหน้ากากนะครับ ยิ่งเป็นบล็อกทองคำยิ่งหายากนะครับ อันนี้ไม่ใช่บล็อกทองคำนะครับ นี่จะเป็นตัว มะ เป็นตัว นะอุมะนะครับถ้าเป็นยันสลับนี่เป็นบล็อกทองคำนะครับ ถ้าเป็นยันตัวมะตัวนี้ตัวมะนะครับ ขึ้นหน้านี่จะเป็นบล็อกทองคำจะหายากกว่านะครับ การดูนะครับ งานหน้ากากก็สวยงามเหมือนกันนะครับสวยงามนะครับ นี่โค้ดพิเศษเลยมีโค้ดศาลาด้วย โค้ดตัวอุ นะครับ ถ้าเป็นทองแดงธรรมดาเขาจะไม่ตอก โค้ด นะครับเนื้อ โค้ดเนื้อเขาจะตอกตั้งแต่มหาชนวนขึ้นไปมช.มหาชนวนขึ้นไปถึงจะตอกนะครับทองแดงธรรมดาเขาไม่ตอกนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ โอเคสวัสดีครับ